เหยียบมันนี่นี่นี่เออตรงนี้แหละเออไม่ไม่ไป ตายซะโอ้ไม่ โอ้เรียบร้อยนะครับนะ สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ช่องดิโปครับตอนนี้ก็กลับมาในเกม Teardown กันอีกแล้วนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราก็ได้กลับมาด่าน Tear เอ็น จี กันอีกแล้วนะครับในคราวนี้ที่เราเล่นไปนั่นก็คือการเล่นผ่านด่านต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะครับแล้วก็เครื่องปั่นมหาปลัยที่อยู่ตรงโน้นนะครับนะซึ่งคราวนี้นะครับเราจะมาทำการเล่นนี่นะครับนะเออมีทั้งเครื่องบดแล้วก็เครื่องบีบนะครับนะซึ่งมันคืออะไรเดี๋ยวเอาพาไปดูกันเลยนะครับนะอ่ะโอเคเอารถมาจอดนี่ก่อนนะครับง่ายๆเลยอันดับแรกนะฮะอ่ะโอเคอ่ะจับปั๊บปั๊บปั๊บอยู่นี่นะไอ้ไข่อ่ะพวกนายอยู่นี่นะเดี๋ยวฉันจะมาแป๊บหนึ่งโอ้นายจะไปไหนอ่ะกดให้มึงตายยังไงล่ะนี่ปั๊บนี่โอ้ยขอช่วยด้วยหมดแล้วหมดแล้วโอ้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 หมดแล้วหมดแล้วเออโอ้ โอ้ ไอ้ข่อยโอ้ฉันอยากโอ้ออกไปจากที่นี่โอ้อ่ะเปิดเปิดเปิดให้ก็ได้อ่ะอ่ะโอ้โหแม่งโอ้ยดูซิมันยังขับได้อยู่ไหมโอ้โหยังขับได้เฉยนะครับนะบ้าบออ่าแล้วจากนั้นเครื่องที่อยู่ข้างๆนะครับมันก็จะเป็นเครื่องบดตรงนี้นะฮะซึ่งเราจะเอามาบดต่อนะครับนะมันยังขับได้ต่อไหมถ้ามันเอาไปบดนะครับไปแล้วปะจับปะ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 โอ้โหอะไรวะ มันยังขับได้อีกเหรอวะเนี่ยนะครับนะ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับผมลองแค่อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับนะเราต้องลองหลายๆอย่างเอาละเริ่มกับรถเวอร์ชั่นแรกเอาละเริ่มจากรถสปอร์ตกันเลยแล้วกันนะครับนี่มาแล้วรถสปอร์ตสุดเจ๋ง <laughs> มาแล้วจ้าอ่ะขับไปเลยขับไปนะครับนะอ้าวไม่ไหลไปละอ่ะงั้นให้มันไปบดก่อนแล้วกันอ่ะบีบให้มันขี้แตกก่อนนะครับเป็นรถสปอร์ตคันนี้นะครับดูซิมันจะรอดหรือเปล่าโอเคเอาละนี่เหยียบรถสปอร์ตเข้าไปซะกดเข้าไปนะครับอ่าสบังใจไม่ยามาโอ้ยเงียบเงียบอ้าวติดเลยนะครับ นี่ดันสุดแล้วนะครับนะพยายามจะดันนะครับดูดูเครื่องนะครับดันไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่ามันจะต้านไม่อยู่นะครับนะแต่รู้สึกว่าไอ้รถสปอร์ตคันนี้มันจะอยู่ว่ะมันยังขับได้ต่อไหมอยากรู้ดูดิเออเออโอ้โห อะไรวะมันยังขับมาได้เฉยอีกเหรอวะเนี่ยนะครับโอ้โห อะไรกันวะเนี่ย อ่ะต่อมาลองไปบดต่อนะครับนะโอเคเอาไปบดต่อปึ๊บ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 นี่เออหมุนเข้าไปเอองับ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 โอ้โหมันคือเครื่องดูดทุกอย่างนะครับนะไอ้นี่เออกรงเล็บไปจากเครื่องบดสังหารโหดที่ไม่ว่าอะไรจะเข้าไปก็ตายหมดนะครับนะอ่ะเห็นมาแต่ไกลแล้วลองไอ้พวกนี้ดูดิโอ้ยขออย่าทำฉันฉันอยู่ของฉันเฉยๆฮ่าๆแกเข้าไปอยู่ข้างในเลยไปนี่โอ้ไม่ไม่โอ้โหอ้าวเป็นไงวะนะครับนะโอ้กูว่าแล้วกูใส่พระรอดมากูรอดตายนะครับเฮ้ยตัวมันไม่เป็นไรเลยท่านผู้ชมดูดิโอ้ฉันรอดโหจะใส่พระมาเว้ยนะครับอ่ะงั้นมึงเข้าไปอีกไม่อ้อ ไม่ก็ยังไม่ได้เข้าไปเข้าไปซะนี่นี่นี่เออเออเออมันไปไหนแล้ววะอ้าวชิบหายไปไหนแล้ววะน่ะอ่ะเอาเพื่อนมึงมาแล้วกันเฮ้ยกูเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะจะได้นะครับนะเอออ่ะมานี่อ่ะมึงยัดเข้าไปเลยเออเออเออบดเข้าไปโอ้ยจะได้อ่ะอ่ะ โอ้โห เละนะครับนะ กูไม่ตายกูรอด กูรอดนะครับนะแม่งรอดได้ไงวะเข้าไปอีกนี่อ่าแล้วต่อมานี่เอาไปรถตู้แม่มเลยนะครับนะเอาไปเอาเอาไปให้โดนบดเลยนะครับนะไม่ต้องไปบีบแล้วนะครับนายดูซิจะเป็นไงนะครับปั๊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 บโอ้โห ไม่เหลือซากนะครับนะโอ้โห นะครับเอาตัวเราเข้าไปด้วยแต่ตัวเรามันเป็นเหมือนวิญญาณว่ะวิญญาณข่อยอย่างเงี้ยนะครับนะเออมันทำอะไรไม่ได้อ่ะท่านผู้ชมขอใหม่อีกทีหนึ่งนะครับนะอ่ะขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่คราวนี้ขอแบบ slow motion นะครับนะไปยังไงไปแบบนั้นนะครับนะโอเคไปละปั๊บปั๊บปั๊บ slow ปั๊บจับปั๊บมาแล้ว โอ้โหบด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 เรียบร้อยนะครับนะโอ้โห เรียบร้อยนะอ้าวกูตกไอชิบหายอ้านี่เอาละต่อมานะครับนะเราจะมาให้โดนบีบดูนะครับไอ้รถตู้นี้จะเป็นยังไงนะฮะโอเคมามาบีบกันนะครับโอเคเปิดมาปึ๊บอู้ขับเข้าไปนะครับนะโอเคดูซิมันจะบีบได้ดีสักแค่ไหนเชียวนะครับเอาละหนึ่งสองสามปั๊บนี่โอ้โหรถตู้เราจะโดนบีบรถตู้ที่เราซื้อมาอย่างยาวนานกับครอบครัวของเราอ้าวเออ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 ดูดิมันยังขับได้อยู่ไหมนะครับนะนะครับผมว่าทุกรถน่าจะขับได้หมดแหละนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์มันไม่ได้โดนบีบไปด้วยนะครับมันไม่ได้โดนพังไปด้วยดูดิเออแต่นี่ขับออกมาไม่ได้นะนะครับนะโอ้โหดูสภาพรถนะครับนะโอ้โห ดูดิเละตุ้มเป๊ะนะครับถอยหลังไม่ได้ด้วยนะฮะ เอออ่ารถต่อมารถกระบะนะครับนะรถกระบะบอกฉันจะไปให้โดนบดเองไม่ต้องห่วงเอาละไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บมามาแล้วนะครับปัสปัสสวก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 โอ้โหละเอียดยิบเลยนะครับนะคือทุกคันที่ออกมาคือมึงโดนบดจนแบบไม่เหลือชิ้นดีสภาพเก่าเลยอะ เหลือแต่แค่ช่วงช่วงล่างของเครื่องนะครับนะใช่ไหมท่านผู้ชมลองสังเกตดูดีนะครับนะทุกคันนะครับแบบโดนบดแล้วก็จะเหลือแต่แค่ช่วงล่างนะครับนะของรถทุกคันเลยแล้วรถทุกคันก็จะขับได้นะครับนะเออครับอ่ะกดไปปั๊บนี่นี่อ่ะอ่ะทับหัวกูโหลดเอาเอาทับกูเลยทับกูด้วยนี่อ้าเออถ้าจะทับกระบะกูก็ทับกูด้วยนะครับนะเออดูดินะครับมัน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 ทับแค่ส่วนหนึ่งอะนะครับนะเออมันทับช่วงล่างอันนี้ตอบได้ดูดิดูดิเริ่มกดลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับนะกดลงไปเรื่อยๆรถกระบะจะต้านไหวหรือเปล่านะครับช่างแม่มเถอะนี่ระเบิดทิ้งมันเลยนะครับนะระเบิดเครื่องบดได้ไหมวะนะครับระเบิดเครื่องบีบได้ไหมนะครับนายลองดูดินะครับนี่โยนค้อนไปโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ย นี่มันเครื่องบีบจากไวเบเดียมหรือไงวะเนี่ยเออโอ้อะไรวะเออเฮ้ยฟ้าผ่านี่ เอ้าไม่เป็นไรเฉยนะครับนี่ดิสายฟ้าสายฟ้าเออเป็นไงเออไม่เป็นไรอีกไอชิบหายนะครับนะเฮ้ยมันพังยังไงวะนะครับนะอ่าอ่าลบก่อนลบก่อนนะครับนะทำความสะอาดทำความสะอาดพวกนี้ก่อนนะครับนะโอเคไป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 ทำความสะอาดทำความสะอาดโอเคเรียบร้อยนะครับเคลียร์พื้นที่แล้ว อ่าเอาละต่อมาเราเอารถพวกรถก่อสร้างดูนะครับนะนี่รถก่อสร้างมาแล้วแจ้นะครับดูซิมันจะไอ้มันจะเอาจะไม่ได้เริ่มเลยแม่งพังซะแล้วอ่ะโอเคพลิกอยู่ต้องนานเลยนะครับนะโอเคจะค่อยๆขับนะครับคราวนี้เอาละไปพีชีพเพื่อเทพเจ้าเคยนะครับนะหมดไปหมดไปมาจับปั๊บโอ้โหโอ้โหนะครับไม่เหลือซากนะครับนะเฮ้ย หมดหมดเลยนะครับเอาไปทิ้งก่อนนะฮะเออเดี๋ยวพ่อด่าโอ้โหท่านผู้ชมตะกี้เห็นได้ชัดเลยนะครับมันบดทั้งปั้นจันเลยนะครับไอ้ที่มันยืดๆขึ้นมาเนี่ยผมไม่รู้มันเรียกอะไรนะฮะเออมันบดไปหมดเลยอ่ะอ่ะดูดิไปบดนะไปบดปับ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 นะครับดูดิโอ้โหโอเคเอาละต่อมารถขนทรายไปลูกพ่อ
อู้ผมมาแล้วก็พ่อเลยผมจะทำให้พ่อภูมิใจ เอาล่ะสู่ความว่างอันไกลโพ้น
โหหมดไปแล้วหมดไปแล้วกึบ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 โอ้โหเรียบร้อยนะครับอ่ะ เออ นะครับโอ้โหเครื่องขนทรายนะครับมารถขนทรายก็ไม่รอดนะครับนะเอาไปทิ้งนะครับไร้ประโยชน์นะครับเออ
โอ้ ช่วยด้วยครับพ่อ
จะทำอะไรไม่ได้ฉันก็จะทิ้งแกอ่ะแล้วต่อมาเอารถแบบว่าอ่ะใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับมารถรถรถตักทรายใช่ไหมวะเขาเรียกว่ารถตักทรายใช่ไหมเออเอาละมานะครับมืดมาแล้วโอ้โหยี่ห้อโอ้โหตรงที่ตักทรายก็เละนะครับนี่เอาละเอาละค่อยๆโดนบดแล้วนะครับนะเออหาที่แล้วกึบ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 โอ้โห
มันค่อยๆกลืนชั้นเข้าไปโอ้โหเละ
เออนะครับโอ้โหนะครับเหลือแต่เหลือแต่ด้านล่างของรถนะครับตัวเครื่องนะฮะดูดิเละหมดนะครับเอาไปทิ้งนี่ทิ้งแม่มเลยไรประโยชน์ทำอะไรไม่ได้ไอ้พวกนี้ชิว
เอาละอย่างนี้ต้องเจอพลังของโจรชาวไร่โอ้ยพลิกพลิกพลิกโอ้โหตะกี้เล่นตัวนิดหน่อยเอาละพุ่งไปแบบรวดเร็ว
ว้าแบบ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 แอะเรียบร้อยนะครับจอนชาวไร่ก็ไม่รอดนะครับโดนบดเป็นผุยผงเหมือนกัน อ่ะเอาละต่อมารถ missile นะครับนะนี่รถ missile ของทหารจะยิงได้ทุกอย่างที่ขวางหน้านี่นี่เอาละต่อมาแกเลยลายต่อไปนะครับยิงเข้าไปนี่นี่ missile ยิงอัดเข้าไปใส่เครื่องพังซะพังไหมไม่พังด้วยไอชิบหายเอาละสู้ตาย ลุยไป เป็นไงเป็นไงบดไหมบดไหมโอ้โหบดเหมือนกันตุ่มตุ่มตุ่มโอ้โหมันบดเศษเหล็กเราได้ไงวะเนี่ยไม่ โอ้โหเละนะครับนะโอ้โหยังไม่สู้เลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันรถของทหารเลยนะเว้ยมันต้องมีความแข็งแข็งแข็งแรงมากกว่านี้ดินะครับโอ้โหอันนี้คือเละเลยอ่ะเอาเอาล่ะอย่างนั้นไม่ได้แล้วต้องรถถังแล้วนะครับนะซึ่งรถถังนะครับนะผมจะลองอ่ะเข้าไปเลยนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องด้านล่างของมันเลิกทำงานแล้วว่ะรู้สึกมันจะมีการติดหรือเปล่าติดขัดนะฮะได้แต่แค่เรื่องเรื่องเรื่องด้านบนนะครับนะเอออ่ะลองดูดิอ้าว อ้าวเครื่องพังว่ะอ่ะเอาละเอาใหม่นะครับนะนี่นี่นี่เปิดประเดิมโดยการยิงใส่แม่มเลยนี่แน่โอ้รถถังของฉันมันสุดยอดไปประสับ โอ้โหโดนบทประเทศไหนวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหรถถังบอกโอ้ผมจะไม่เล่นอย่างนี้กับพี่อีกแล้วครับอ้าเฮ้ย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 เอ้ารถถังโดนบทไม่ได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยอ้าวแต่รถถังกู ตกแมปนะครับนะเฮ้ยรถถังกูไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมเออเอาดินี่คือรถถังสุดเจ๋งนะครับนะเอาไอชิบหายกูตกเอ้าเฮ้ยท่านผู้ชมขอใหม่นะครับนะถ้าสมมติมันบดได้ดิมันจะไปต่อไงแต่นี่คือมันไปต่อไม่ได้นะฮะเออเอาไหนไหนไหนลองอีกรอบนึงนะครับนะเผื่อจะได้นะครับอัพปั๊บอ่ะไปเลยนะครับอุ้ยเครื่องบดจนพังแทนนะดูดิดูดินะครับนะเศษซากมันเริ่มพังลงเรื่อยๆนะครับอ่ะอ่ะบดกูเข้าไปเออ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 อ่ะโอ้โหอ๋อนี่นี่อ้าวอ้าวอ้าวกูไปตกอีกคันแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยไอชิบหายนะครับนะเอออ่ะมึงปั่นกูไปด้วยเลยเอาเอาเออเออดูซิมึงจะปั่นเทพเจ้าข่อยได้ไหมอ่ะนี่นี่เออปั่นกูไปด้วยเลยเอาหมุนเข้าไปเออเออกูไม่ตายหรอกนะครับนะชาตินี้ยังไงกูก็ไม่ตายนะเฮ้ยแต่มันไม่พังว่ะอ่ะแล้วต่อมาบางอย่างที่ผมสงสัยนะครับนะผมอยากให้อันนี้ลองบีบดูนะครับดูซิจะบีบได้หรือเปล่านะฮะไอ้เครื่องบีบนี่อ่ะบีบรถถังดูดินะครับรู้ไหมว่าเพื่อนข้างเพื่อนข้างๆกันเนี่ยไอ้เครื่องบดเนี่ยมันบีบไม่ได้มันบดไม่ได้ด้วยนะครับนะดูซิรถถังจะเอ่อต้านไว้หรือเปล่านะครับนะนี่มาแล้วรถถังมาแล้วเออมาแล้วครับ slow motion slow motion ปั๊บปั๊บปั๊บนี่นี่กดลงไปแล้วกดลงไปแล้วอึ๊บ อึ๊บสู้เขารถถังสู้เขานะครับโอ้ฉันสู้อยู่แล้วนะครับนะเฮ้ยรถถังไม่เข้าว่ะอ่ะเออรถถังไม่เข้านะครับอันนี้เครื่องสแกนเลเซอร์สแกนจุดไหนไม่ได้เลยนะครับนะแสดงมัน อันนี้คือไม่มีทางพังนะครับไอของตัวนี้แต่ถ้าสมมติสแกนรถถังล่ะปั๊บรถถังแม่งหายหมดเลยนะครับนะดูดูรถถังแบบโอ้โหมึงจะสแกนทุนน้ำเตี๋ยอะไรเราเป็นทีมเดียวกันเนี่ยไอ้คอยนะครับนะโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะรถถังเละฮะรถถังยังเละนะครับแต่สแกนไอ้เครื่องนี้ไม่เละนะฮะเออ เฮ้ยผมคิดอะไรออกแล้วนะครับนะผมจะบีบเข้าไปนะมันจะโอ้โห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 โทษทีนะโทษทีโทษทีพอดีฉันขับรถเร็วไปหน่อยนะครับนะขับเข้าเครื่องบดเลยนะโอเคเอาละมาผมจะลองดีดใส่ดูนะครับนะดูซิไอ้เครื่องนี้จะแน่สักแค่ไหนเออหรือว่าดาบสมุไรตัดดูดินะครับเข้าไหมปั๊บนี่ไม่เข้านะครับนะ อ่ะเอาละถึงเวลาแล้วดีดหนึ่งสองปั๊บดีเป็นไงหายไหมนะครับเครื่องกู หยุดเดินแล้วเอ้าอุ้ยอุ้ย นี่เป็นไงล่ะถุงมือทานอสนะครับนะเฮ้อชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงข้าดีได้ทุกอย่างนั่นแหละเฮ้อไม่ว่าสิ่งนั้นจะยิงไม่เข้าพังไม่เข้าข้าก็สามารถทำลายได้นะครับโอ้โหดูดิโอ้โห เละนะครับหมายถึงเครื่องกูนะเละนะครับตอนเนี้ยกระตุกแบบสุดๆอะนะครับ อ่ะแล้วต่อมาทิ้งเรื่องการดีดนิ้วไปก่อนนะครับนะผมจะลองเอาเอ่อสิบล้อดูนะครับนี่มาแล้วสิบล้อมาแล้วครับนะครับนะเอออันนี้น่าจะเป็นหกล้อนะโอเคเอาละเราจะลองให้มันโดนบทนะครับนะดูซิจะเป็นยังไงฉันมาแล้วเพื่อเทพเจ้าคอย โอ้โหโดนแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเหลือแต่ด้านส่วนด้านล่างนะครับนะเละนะครับโอ้โห ไม่เหลืออะไรเลยให้ฉันทำกินอ่ะต่อมาเอาเป็นแบบว่ารถสิบล้อสิบเอ็ดล้ออะไรสักอย่างนะว่านะครับมาของอเมริกาไปเลยนะครับนะนี่นี่นี่รถรถสิบล้ออเมริกาจะเป็นอย่างนี้นะครับนะโอเคเอาละมาหนึ่งสองสามพุ่งเข้าไปเลยย่าอ้าวชิบหายชนโทษทีนะครับนะเอามาอีกทีหนึ่งย่าเพื่อเทพเจ้าคอยขวับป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 ับโอ้โหเละเละมาปับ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 โอ้โหนะครับนะเอาเอาเกิดอะไรขึ้นเอาชิบหายเออกูบินอยู่นะครับนะ อ่าเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับตะกี้รู้สึกว่ามันจะทิ้งสิ่งที่พ่วงไปด้วยเลยนะครับนะก็คือไอ้ตู้พ่วงเนี่ยนะครับนะมันจะไปแค่รถนะครับเออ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 ดูดูดูโอ้โหโอ้โหบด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 เรียบร้อยนะครับไม่เหลือเลย ไม่เหลือซากเลยนะครับนะบดแบบทุกอย่างเลยอ่ะแม่งยกเว้นรถถังนะครับที่มันบดไม่ได้นะครับตะกี้ อ่าแล้วต่อมาลองเอาโรคดูดินี่โรคนี่เข้าไปเลยลูกพ่อนะครับลูกบอก
โอ้ผมจะสังเวยเพื่อเทพเจ้าคอย
งับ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 อ่ะอ่ะอ่ะยังไงยังไงนะครับนะเข้าไปยังเข้าไปแล้วเออเออเข้าไปให้หมดเข้าไปให้หมดโลก
โอ้ผมไม่เข้าไปเออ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 
โอ้โอ้อ้าวทำไมกูเด้งออกมาวะเนี่ยบดได้แม้กระทั่งโลกนะครับบ้าบ้าบอจริงๆเลยเครื่องบดนี่อ่ะแล้วต่อมานี่กูจะบดทีเล็กเข้าไปด้วยเลยนะครับนะทีเล็กเข้าไปลูกพ่อ
โอ้ผมจะเข้าไปเพื่อพ่อ
โอ้โหกระดูกแม่งกระเด็นออกมาเลยนะครับเรียบร้อยทีเล็กก็ตายนะครับนะเหลือแต่เศษซากกระดูกอารยธรรมนะครับโอ้โหเละนี่นี่อ่ะเอาไปบดให้หมดนะครับนะเออร่างกายทีเล็กนี่ดูดิโอ้โห อ่ะต่อมานี่ครับเอาแตงโมไปบดนะครับนะโอ้โหพอพูดถึงแตงโมนะครับนะแล้วเอาไปทำอะไรกับมันเนี่ยกูนึกถึงคนหนึ่งเลยนะครับนะโอ้โหแต่ไม่อยากพูดชื่อเขานะครับนะเออเอาละไปบดมันนะครับนี่นี่โอ้โหนี่คือคอนเทนต์ที่อ่ะอ่ะอ่ะเออเออนี่โอ้โห ดูดูดูนี่คือการบดแตงโมนะครับนะเออโอ้โหพอพูดถึงแตงโมกูนึกถึงหน้าศาสดาของแตงโมเลยนะครับนะคนหนึ่งนะครับ <laughs> น้องๆน่าจะรู้จักแต่ผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะฮะโอ้โหนะครับนะดูดิบดออกมานะครับเนื้อแตงโมโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะเออเอาล่ะต่อมาบดหัวยักษ์เข้าไปนะครับนะดูซิจะเป็นไงบดหัวยักษ์เข้าไปปั๊บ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 ปึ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 ๊บโอ้โหบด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 เข้าไปโอ้โหโอ้โหค่อยๆบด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 โอ้โหแม่งบดทุกอย่างเลยว่ะ มันบดทุกอย่างเลยอ่ะอ่ะแล้วต่อมาเอามนุษย์เป็นๆนะครับนะนี่มนุษย์ยักษ์เป็นๆ
โอ้ยขออย่าทำฉันโอ้ขอนอนก่อน
จะนอนได้ไงล่ะแกยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ไปไปโน่น
โอ้ไม่ไม่อย่าทำฉันอย่าทำฉันนี่นี่เออเออ
โอ้โหนะครับนะเหยียบมันนี่นี่นี่เออตรงนี้แหละ
เออไม่ไม่
ไป ตายซะ
โอ้ไม่
โอ้เรียบร้อยนะครับนะ นะครับไอ้มนุษย์ยักษ์ตะกี้เรียบร้อยซี่ไงแกอ่ะไหนลองซอมบี้นะครับซอมบี้ สมองสมองนี่สมองเตี่ยมึงนี่นี่นี่เข้าไปซะนี่ครับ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 อู้สมอง เรียบร้อยนะครับตายนะครับนะ โอ้โหดูเศษซากอารยธรรมที่ปล่อยออกมานะครับโอ้โห เละ อ่ะท่านผู้ชมและอีกอย่างคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่ผมคิดออกได้นะครับนะเออผมจะเอาไอ้พวกที่ผมไม่ได้ใส่ไปใน อี พี ที่แล้วก็คือใส่เครื่องปั่นไปนะครับนะนั่นก็คืออ่าหนึ่งนะครับทีเล็กนี่นะครับ
ทีเล็กแบบโอ้สวัสดีจ้านะครับนะโอ้ฉันอยู่ตรงนี้ฉันไม่ไปไหนหรอก
นะครับอ่ะมึงลงไปเลยไอ้ทีเล็กดิไอ้ไฟนะครับนะอ้าวทำไมมึงติดอยู่อย่างนั้นวะเนี่ยนะครับนะ
โอ้เพราะว่าหางของฉันน่ะ
ตัดหางแม่มเลยนี่ตัดหางมันตัดหางมันตัดหางตัดหางมันเออลงไปลงดิ
เออฉันไม่ลงหรอก
เอ้าทำไมมึงไม่ลงวะลงไปสินี่เออลงไปเออนะครับโอ้โหหัวฉันขาดแล้วนะครับนะอ่ะไปแค่นี้ก็พอนะครับนะอ่ะปั่นแม่มเลยนี่ปั่นปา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 โอ้โหบอยอ่ะโอ้โหโอ้โหโดนโดนปั่นเข้าไปนะครับนะเออรู้สึกยังไงล่ะโดนปั่นนี่โอ้โหโอ้โหเออเออเออปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปนะครับปั่นกระดูกไปด้วยอ่ะแล้วต่อมานะครับที่ขาดไม่ได้นะครับนี่แตงโมปั่นก่อนจบคลิปนะครับโอ้โหนี่มันแตงโมของเทพเจ้านี่หว่านี่เอาไปปั่นด้วยเลยนี่แล้วจากนั้นก็กดแม่มเลยนี่โอ้โหก็เป็นไงปะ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 ปั่นปั่นปั่นโอ้โห โอ้โหนี่คือแตงโมของศาสดาของพระเจ้าแตงโมนี่นานะครับเอาปั่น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 เออเออรู้สึกยังไงบ้างนะครับโอ้โหแตงโมแม่งกระเด็นออกมาจากกระจกได้ไงวะเนี่ยนะครับนะนี่ก็เพราะว่ามันคือแตงโมของเทพเจ้ายังไงล่ะนะครับ เออเอาเอาปั่นเข้าไปเออปั่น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 เอาให้เป็นน้ำเลยนะนะครับนะเออปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปอ่ะเห็นน้องเป็ดอยู่ตรงนั้นนะครับอ่ะเอามาปั่นด้วยแม่งเลยนะครับเอามานี่เป็ดมานี่ดินะครับนะอ่ะเข้าไปด้วยนะครับนะอู้เป็ดบอกกูเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ยนะครับนะเออเออเอาน้องเป็ดไปปั่นด้วยนะครับเออเออนะครับนะเมนูในวันนี้คือแตงโมกับเป็ดลอยน้ำนะครับนะ <laughs> เอออ่ะเอาละนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องจบไปเท่านี้แหละนะครับในการเล่นเกม Teardown นะครับนะก็โอเคนะครับรอดูกันใน อี พี หน้านะครับว่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับแต่สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย
โอ้ช่วยด้วยฉันคือแตงโมศาสดาแห่งแตงโมจะต้องล้มสลายเพราะว่าโดนปั่น